อืม มาแล้วครับ
ใครอยากเห็นสร้อยเหรอ
มาแล้วครับปลาสร้อยนกเขาเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้พี่น้องเราเห็นแบบชัดๆอ่ะ
เออ
เออผ้าจับหางดีกว่ามั้งมันมันมัน เออ ไง <laughs> มันลื่นนะไง
ลื่นมากเลย
นี่ไงผ้าผ้าผ้าเอออยากให้พี่น้องเราเห็นไม่ใช่เลยหรอกนี่มันเป็นปลาสร้อยนกเขา เออดูดิ โอ้ย ผมเห็นเพิ่งจะไปเอาเบ็ดมาเมื่อกี้นี่เอาแล้วเหรอ โอ้ยระวังไงครีมไหม
ครีมดีกว่า <laughs> มีไหม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาครีม ฮะ
ถือคันนี้ผมไง
เอาเดี๋ยวเอา <laughs> มายังไงกันเนี่ย
มาไงเล่นดีเบิร์ด
ออกออกมานี่ออกมานี่เอาสวิงมาให้หน่อยตัวเล็กสวิงมาเฮียออกมานี่ออกมานี่ ออกมานี่ออกมานี่ตัวเล็กเอาสวิงมาเอาสวิงมาโอ้ตัวใหญ่กว่าเมื่อกี้อีกอะ
แม่งเล่นที่เบิร์ดอีกแล้ว
เอาสวิงตักสบักตักลูกตักตัก ตักไปไว้ เออ
เย้
เล่นทีเผลอ
กำลังจะเปลี่ยนเหยื่อแม่งเล่นกู
มันกินยังไงอ่ะ
นะ ไปคุยกับมันแล้วล่ะกินยังไง
ครับตอนนี้เรามา ถึงที่ถึงหมายแล้วนะครับกับทีมงานอะไรนะเนี่ย
เอ่อมุกเหล็กสระบุรีครับ
มวกเหล็กสระบุรีนะครับมวกเหล็กครับมวกเหล็ก นะครับมากันสามท่านนะครับอ่า อ่ามวกเหล็กสระบุรีนะครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการ หย่อนสมอลงไปแล้วนะครับอ่ะ เพื่อที่เราก็จะ ทำการ ตกปลาหาเหยื่อลงหน้าดินแล้วว่า คืนนี้เราจะได้ปลาอะไรบ้างนะ เป็นไงรู้สึกยังไง นะ
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นอืม เออดีใจไหมได้มาตกปลาทะเล อ่าเดี๋ยวลองดูเนาะลงบ่อยไหมทะเลลงบ่อยไหม
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรก <laughs> มันก็เลยตื่นเต้นใช่ไหม อายุเท่าไหร่แล้วลูก
สิบสามครับ
สิบสามนะครับอ่ะเดี๋ยวนะครับมาดูกับน้องกัน นะครับ ตื่นเต้นธรรมดาครั้งแรก
ผ้ามาสองผืนอาเช็คหนูเอาผ้านี่ก็ได้เอาจับมาเช็ดมือ
นะครับ มาลุ้นกันนะครับว่าคืนนี้เราจะได้ปลาอะไรบ้าง อืม มาแล้วครับ
ใครอยากเห็นสร้อยเหรอ
มาแล้วครับปลาสร้อยนกเขาเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้พี่น้องเราเห็นแบบชัดๆอ่ะ
เออ
เออผ้าจับหางดีกว่ามั้งมันมันมัน เออ ไง <laughs> มันลื่นนะไง
ลื่นมากเลย
<laughs> นี่ไงผ้าผ้าผ้าเอออยากให้พี่น้องเราเห็นไม่ใช่เลยหรอกนี่มันเป็นปลาสร้อยนกเขา เออดูดิ โอ้ย ผมเห็นเพิ่งจะไปเอาเบ็ดมาเมื่อกี้นี่เอาแล้วเหรอ โอ้ยระวังไงครีมไหม
ครีมดีกว่า <laughs> มีไหม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาคลิป โชว์โชว์จับจับร้อยจับร้อยเออ นี่ นี่ครับขึ้นมาแล้วครับปลาใหญ่ของเราผลงานของเราคืนนี้ครับ
อ่าหนึ่งตัว
ตัวแรกตัวแรกอืมสวยงามว้าว ไปเลยครับขังเป็นขังเป็นเนี้ยไป
ไปก่อน
นี่นี่ตัวเล็กดูนี่ปลาปลาสร้อยนกเขาเป็นแบบนี้
หนังเรือมาแล้วหนึ่งตัว
มาแล้ว กินนิ่มเลยไม่เรียกเลยนะ
เอาใส่นี่เหรอ
เออใส่ห้องมาเป็นเลยครับขังเป็นไปเลย
สวบ
นี่ นี่แหละนี่แหละ ครับมาถึงที่แล้วเราก็เริ่มปล่อยกันแล้วนะครับเมื่อกี้ได้ขึ้นมาแล้วตัวหนึ่ง นะครับ รอฟังเสียงนะครับ เพิ่งจะมาถึงที่ครับ ลุ้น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  ว่าไงตัวเล็กความรู้สึกมีแววจะโดนไหมเรา ฮะ มันเป็นยังไง กะอึกกะอะอะ <laughs>
เฮ้ยเฮ้ยต่อแล้วต่อแล้ว
เออ เดี๋ยวรอลุ้นเนาะเดี๋ยวรอลุ้นเนาะ เออ
อันนี้เราก็มีนี่หว่ามี
ครับ ทยอยลงครับ เหยื่อวันนี้เป็นนี่ครับ นะ หมึกกระตอยครับสวยๆ ตั้งท่าครับ ถึงที่ปุ๊บนะครับหย่อนเหยื่อไปปั๊บเอาเลย นะครับ ฮะ
ถือคันนี้ผมไง
เอาเดี๋ยวออก <laughs> มายังไงกันเนี่ย
ป้างไงเล่นดีเบิร์
ออกออกมานี่ออกมานี่เอาสวิงมาให้หน่อยตัวเล็กสวิงมาเฮียออกมานี่ออกมานี่ ออกมานี่ออกมานี่ตัวเล็กเอาสวิงมาเอาสวิงมาโอ้ตัวใหญ่กว่าเมื่อกี้อีกอะ
แม่งเล่นที่เบอร์อีกแล้ว
เอาสวิงตักสบักตักลูกตักตัก ตักไปไว้ เออ
เย้
เล่นทีเผลอ
กำลังจะเปลี่ยนเหยื่อแม่งเล่นกู
มันกินยังไงอ่ะ
นะ ไปคุยกับมันแล้วล่ะกินยังไง
โอ้ยตัวใหญ่กว่าเมื่อกี้อ่ะ ดีดีดี
จับไหล
เนี่ยปล่อยออกข้างนอกเนี่ยปล่อยเนี่ย นี่
วางก่อน
ไอ้เฮียพาผมไปทำไมข้างนอก ถามหน่อยดิ ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> เล่นสองคันเล่นคนเดียวอีลุงตุงนางไปหมดโอ้ยหนอเอามาปลดคืนอีกแล้วนี่นะ ฮะ เอ้ย คืนอีกแล้วเนี่ย
แป๊บนึง
ตัวใหญ่กว่าเมื่อกี้แก พยายามมาได้ถ้าเราตัดได้เราก็ตัด แม่เพื่อที่ว่าไม่ให้มันตายอ่ะ ออกได้ไหมเฮียมองมองออกได้ไหม
ดูมันลึกขนาดไหน
ฮะ ต้องครีมไอ้ตัวเล็กเอาครีมปากแหลมให้หน่อยเอาครีมปากแหลมให้หน่อย อ่ายาวๆมันแย่ได้นี่มันครีมมันสั้นอ่ะ ในเงี้ยเขาแก้หน่อย ได้ปะ ผมว่ามันกลืนนุ่นอ่ะ ได้ปะตัดปะ
เติมเติมนี่
ตัดไหม
เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อน ให้หมอดูเลยเด้อ
ส่องไฟส่องไฟได้ปะล้วงได้ปะเห็นปะ
ถึงอยู่
อ๋อ
เติมตีไปไกลป่ะอยู่ท้ายเรือ
อยู่เขาหย่อนไว้เรื่องนี้แหละ
หย่อนใกล้ๆอะพี่
อืม แอบตรงหลุมพอดีไง
ตัดเลย
สาย
ตัดเลยไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
นี่ไงนี่ไงนี่ไงมันมีใบมีดอยู่ตัดเลยครับตัดเสมอเลย
อ๋อ
อ่า นั่นแหละ โอเค อ้าวช่วยเงี้ยช่วยช่วยตัวที่สองคนเดียวครับ
บอกแล้วอยู่
ตัวที่สอง
ท้ายเรือมันมัน
<laughs> เออเอาข้างๆหน่อยใหญ่ผมว่าใหญ่กว่าเมื่อกี้นะ
ใหญ่กว่าใหญ่กว่า
ใช่ป่ะ เอาเอาหน่อยเดี๋ยวถ่ายรูปสวยๆหน่อย หนึ่งสอง พัวไปตัวที่สองไม่รู้อะได้เองก็ถือเองอ่ะ เออเราเก็บบรรยากาศให้ เอฟ ซี ทั้งบ้านเราดูด้วย เผื่อคนที่คิดอยากจะมา
กำลัง
ทีนี้คนอยากจะตกปลา
กำลัง
มาด้วยกันจะได้คนเดียวเนี่ย
นอนเลย
เออ ตัวที่สองลงไปแล้วครับ ดูว่าเฮ้ยไล่สูสีแล้วนะ
คอกเดียวกันเลย
นะสูสีนะ
ครับไอ้ตัวตัวที่สองนี่ใหญ่กว่า
เออว่าจะใหญ่กว่าเลย ไม่เท่าไหร่หรอกไงต่างกันไม่เท่าไหร่นะ
เออ
โอเค แจ๋ว อืม อยากโดนกับเขามั่งเปล่า ฮะอยากใช่ไหม เออ อ่ะเราก็เล่นปลาเล็กไปก่อน เอา เดี๋ยวก็เป็นถึงคิวเราไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ จัดแก้มอย่างนี้นะครับเรามีเอ่ออะไรนะ เครื่องแก้เมาเหรอ
แกเมาเรือ
<laughs> แก้เมาเรือเป็นมะม่วงกับน้ำพริกปลาหวาน โอ้ยตัวเล็กเสียงเสียวว่ะเอารอลุ้นต่อไปครับโอเค นี่ครับข้างปลาเราครับสวย เราวาสนาปลาเล็กเราก็เก็บปลาเล็กไปก่อน <laughs> ว่าไง เอ๊ะ รอต่อไปไซส์ปลาใหญ่รอต่อไป คืนนะชิม ของเราครับกำลังสวย เก็บไปเรื่อยครับ ยาวไกลค่ำคืนนี้หนีไม่ค่อยจะอยู่แล้ว
ไม่ค่อยจะอยู่
อืม มันคุ้มแล้วล่ะ
ลงไป
ลงห้องอย่างเดียว ลุ้นกันต่อครับยาวๆไปยัง เอ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วขึ้นไปเลย อืมวิ่งอย่างแรง อืม ปลดเลยปลดเลยดึงขึ้นไป อืม งามครับ ผ้าจับลูกผ้าจับ กันมันมันดีดแก้มมันคมนะ ผ้าจับ เออ เดี๋ยวมันสะบัดเดี๋ยวมันจะโดนแก้มมันแก้มมันคมจับ อืม จับค่อนๆไปทางหัวเนี่ยจะได้ไม่หลุด กดง่ายเอาครีมเปล่า ฮะ
ใหญ่หรอก
อืมมันกินไอ้สาวเปล่าเหรอ หรือว่า
อยู่
ฮะ ไปแล้วมั้งเนี่ยอยู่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 
วะโอ้
ไอ้สาวโอ้ย
ยตัวเบลเลอร์เบล่าเลยโอ้ตาก
โอ้ยแหมดึงคันล็อกแก๊กเลย
เย็ดเฮ้
ไปเลยไปเลยไปเลยเออเอาไว้ก่อนน้ำหนึ่งน้ำหนึ่งน้ำหนึ่ง
โอ้ ย
เฮียบอกไม่สมศักดิ์ศรีเลยสู้ตัวกูก็ไม่ได้เอาเอา
นี่มันยังเล็กไง
เอาไป เขาบอกว่าปลาเฮียตัวเล็ก เจ้าของเจ้าของเขารู้เขาเลยไม่ไปปั่น ปลดขังเป็นไปเลยไงปลาอื่นจะกลัวป่ะวะ ได้อยู่มั้ง ไม่ได้ สักบล็อกสักบล็อก แหมกินปลาแดงตัวเบลอเลย <laughs> โอ้ยเนาะ นี่อ๋อนี่เบ็ดอยู่ข้างนอกนี่โอ้มันกินปลาทั้งตัวเลยเหรอ
มันเกินสามทางเข้าไปอันหนึ่ง
เอาเหรอ ได้ไหม
นะครับแป๊บนึง
เรียบร้อย เอาออกก่อน เดี๋ยวหาว่าเป็นความรุนแรงอีก อืมเอามามา ยกไปยกไป โอเค แต่นะเก็บปลาเล็กเก็บไปเรื่อยๆแจ๋ว เออ ปิดเพลงกัน โอเค เดี๋ยวเพลงเข้า เดี๋ยวติดเหลืองอีก นี่ โอเค ตัวขึ้นมาอีกนิดนึงกลืนอีกแล้วมั้งน่ะครีมมั้ย อ๋อเห็นนะ
โอ้โห
กระตุกเหมือนเดิมเหมือนที่ลุงต่อยบอก กระตุกกระตุก จับไปดีจับให้มั่นมั่น ได้ปะ เอามาเดี๋ยวปลดให้มา ยกยกยก มาแล้วครับเฮ้ยน้ำกระจาย ยกเฮ้ย เป็นไง มีเล็กด้วยใหญ่ด้วยแจ๋วเอาเลยครับปลดเลยครับ
นี่เขาเรียกว่าปลาตาย
อืม เนี่ยข้างหลังเป็นไง
เพลินเลยลงมา
กำลังไล่ต้อนอยู่ใช่ไหม <laughs> ตัวเล็กอย่ากลัวดิหนูใช้ครีมปลดก็ได้ใช้ครีมอ่ะ เออ ปลดปลาหนูอย่ากลัวดิลูกจับให้แน่นๆอย่าให้มันดิ้นเดี๋ยวเบ็ดมันจะเกี่ยวมือเรา ครีมอยู่ตรงนั้นแน่
ตรงนี้
ดำๆอ่ะของลุงไต่อ่ะ
ตัวนี้ป่ะตัวนี้ป่ะ
เออ เอออย่าไปกลัวมัน จับล็อกให้แน่นอย่างเดียวมัวแต่ไปกลัวปลาดิ้นทีหลับตาปี <laughs> ฝึกไว้ฝึกไว้ลูกฝึกไว้ อืม ฝึกไว้ เดี๋ยวอีกหน่อยก็เป็นมือโปร จับแน่กลัวปลาอีกแล้ว อืมจับพยายามจับให้มันอยู่ เดี๋ยวถ้าเรากลัวปลามันสะบัดแล้วเดี๋ยวนิ้วแหก ขู่แน่เลยอ่ะ
โอ้ย จะไม่กล้าจับอ่ะโย
นี่มันต้องอย่างนี้แต่
อะ
เนี่ยต้องตัวประมาณนี้ถึงจะอร่อย
ไหน
เนี่ยประมาณนี้ กำลังอร่อย
ยังยังยังสู้ตัวเล็กไม่ได้ <laughs> ตัวเล็กได้ใหญ่หวะนี่ อ่าเริ่ม
ใช้ผ้าจับไหมอ่ะ
<laughs> เขาทานเขาทานเขาป๊อต เก็บไปเรื่อยกับข้าวกับข้าวอืมเนี่ยค่อยๆค่อยๆค่อยๆเนิบเนิบเด้งหน่อยเด้งหน่อยอืดอี อืม
เฮ้ยใจเย็นนะ
ไง นี่แจ๋ว ประจานประจาน เดี๋ยวก็จะกลายเป็นปลาทอดทอดแล้วก็จะไปอยู่ในจานแล้ว <laughs> แจ๋วครับนี่ปลาเก๋าครับปลาเก๋าลายตุ๊กแกโอเคครับ อืม เก็บแต้มครับเก็บแต้ม ตัวเล็กอย่ายอมนะไม่ได้ปลาเก๋าห้ามกลับบ้านนะ
ได้แล้ว
ได้ยัง
ได้แล้ว
พอตัวเล็กนี่เนี่ย
ไอ้ไอ้เก๋าตุ๊กแกนะ ได้ตอนไหน
เก่า
ไต่ไม่เห็นเลย อ่า ไม่ได้ห้ามกลับบ้าน หืม ผิดคิวหรือเปล่าสวิงเราอยู่ไหนตัวเล็ก สวิงอยู่นู่นลูก โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เก๋า โอ้ยแรงดีแท้อือหือ อือหือ แรงดีแท้ ไม่มีไข่ตัวนี้ปล่อยเถอะ
ใคร ใส่ข้าวไข่เหยื่อ
อ้าวเฮียบอกตัวไหนตัวใหญ่มันให้กูปล่อยหมดไข่หมดเลย นี่กำลังกินเนี่ยนะ นะสองตัวได้หม้อแล้วนะ อื แจ๋วนี่ สุดยอด
ลงไป
ปลาสดๆครับเดี๋ยวเราจะไปปล่อยที่สะพาน <laughs> ออกมาแล้วออกมาแล้ว ขึ้นไหน โอ้ย
ใหญ่เว้ย
อืม
เดี๋ยวตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยเว้ย
มีไข่เปล่าปล่อยปล่อย
ปล่อยอย่างเดียวเลย ไม่อร่อยอีกแล้วใช่ไหม
เนื้อมันเตอเออปลาไข่เนื้อมันเตอ
ปล่อยอย่างเดียวเลย
ใหญ่ไหนปล่อยอย่างเดียวกูไม่ต้องกินตัวใหญ่แล้วใช่ไหม
ปล่อยเราประจำ ขาดเลยเว้ย
เออ อืม
เดี๋ยวขาด
ใช่ไม่เป็นไรยังได้ตัวอยู่ ลำเลียง ปลากลับบ้าน
ดูไว้ข้างหน้า